ข่านี่ได้ขายแล้วมักซิดาก็ได้ขายแล้ว
กล้วยเด้อพ่อ
กล้วยนี่ขายทุกมื้อเดี๋ยวนี้ก็เอาออกซีเครือไปขายอยู่ถนนพุ่น บ่มสุกแล้วเด้เนี่ย
ครับมื้อนี้เอาออกสีเครือ
ซีเครือ
โอ้เครือ
ซีเครือก็สิประมาณ500เงินนี่ละ
500เงินบ่พ่อ
500เงิน
อันนี้ตีเอาต่ำๆ
ตีต่ำตีหวี15 บาท
ครับ
ไล่ได้บ่จำกัดแต่ว่าพื้นฐานนี่อยู่ 500แต่นอกนั้นมันหลายกว่านี้ได้บัดนี้
ครับ โอ้ว่าง่ายๆนี่ขั้นต่ำนี่500
พ่อสิ ขันต่ำนี่500อยู่ลูกว่าความเป็นจริง
สวัสดีครับพี่น้องครับเกษตรอิสานยุคใหม่มาแล้วครับ มื้อนี้บ้านนิวสิพาพี่น้องมาเบิ่งเกษตรผสมผสานของคุณพ่อวิไล
ครับ
คุณพ่อวิไลมีลิแวงนะครับพิกัดแปลงอยู่บ้าน
หัวไฟ
หัวฝายตำบล
บ้านจัน
บ้านจันทร์อำเภอบ้านดุง
ครับผม
เนาะพ่อเนาะ
ครับ
จังหวัดอุดรธานีครับเกษตรผสมผสานสวยๆสุดยอดเลยมีทุกอย่างครับนี่ครับ คุณพ่อวิไลวิริแวง
มีลิแวง
คุณพ่อวิไลมีลิแวงสวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
รูปแบบเกษตรผสมผสานบ่ครับพ่อ
ผสมประสานเลย
บักตูมก็มี
มี
<laughs>
ประเภทไม้พื้นบ้านเฮาพ่อสิเน้นหามาปลูกไว้
ครับผม ครบเลย
ครบหมด
โอ
แต่ว่าบ่ท่านครบดอกโลกมันคิดบ่ออก
้ ครับ
เทิงเนื้อที่เฮาก็จำกัดจำเกณฑ์แน่นะ
เริ่มเฮ็ดมาจักปีแล้วครับพ่อครับ
นี่เดือนกุมภาเนี่ยเขาปีที่2
โอ้แสดงว่าท่านฮอด2 ปี
บ่
ปี11 เดือน
ปี11เดือน
เนาะพ่อเนาะ
ครับผม
นี่เบื้องระบบน้ำเพิ่นครับ ฟังเอาพื้นที่จักไรครับพ่อ
ประมาณ10ไร่
10 ไร่
ครับผม
สังเกตเบิ่งว่าฟังนี่พ่อสิแบ่งเป็นโซนน้ำเลยบ่ครับนี่
โซนน้ำ
เป็นสาลงไปเลย
เป็นสาลูกไปเลยสุดพุ่นละ
โอ้สาทั้งหมดมีจักหน่วยพ่อ
อันนี้มันพ่อจกเป็นหน้าลงนะมันก็คันว่าแล้วมันก็หาหน่วยแหละ
ครับ ครับผม
หาหน่วยกับหน่วยใหญ่พุ่น
ครับ
ให้ว่า ปลูก
แต่ว่าปลูกผสมผสานมีทุกอย่าง
มีทุกอย่างแต่ว่าพ่อเน้นเอาอันนี้ในโครงการระยะยาวคือบักพร้าวน้ำหอม
ครับ
พอปลูกไว้200กว่าต้น อยู่ในโซนเดียวกันนี่แหละกับกล้วย กล้วยก็ปลูกเป็นพี่เลี้ยงมัน
กล้วยพองามแห้ง ผมสิเบิ่งกล้วยพอ
ครับ
อาดพุ่นนะครับกล้วยหลายแห้งเนาะพ่อเนาะ
หลายแห้งปลูกหลายร้อย
สิบ่หลายร้อยต้นนี่บ่ครับ
หลายร้อยต้นอยู่
เต็มเลย
แต่หมดแหละลูก
ทั้งนี้ก็เงินครับนั่นก็เงินหันไปทั้งผุ่นแม่นเหมือนครับพี่น้องผุ่นเป็นทุกต้นทุกกอเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับทุกก่อก่อละสองก่อละหนึ่ง
ครับ เอาคุณพ่อครับ
เครือ ครับผม
มาเริ่มต้นเฮ็ดเกษตรผสมผสานแดงแดงครับ
ที่แรกพ่อก็ตั้งใจอาชีพพ่อแท้ตะเกานี่คือเป็นสร้างตัดผม แต่ว่าพื้นเพของพ่อก็คนเศร้าให้เศร้าหน้าพ่อแม่พ่อเห็นให้เห็นหน้าอยู่แล้ว แต่ก็ได้ไปเรียนการตัดผมวิชาชีพตัดผมแล้วก็เลย หากินเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าด้วยวิชาตัดผมอยู่ตั้ง จนเฒ่ายังคิดฮอดเกษตร
ครับโอ้
มีความฝันไว้อยู่แล้วเกษตรนะ
ครับ
ครับ
แสดงว่าฝันไปโดนแล้ว
ฝันไว้โดนแต่หาทุนบ่มีไหมลูก
ครับอยู่ในใจโดนแล้ว นี่ทางนี้ฟาร์มเป็ดคุณพ่อ แบบหลายเลยจักโตครับพ่อ
มันสิเหลืออยู่ประมาณพ่อร้อยบ่
ครับ
อยู่ในนี่ตะกี้มัน200กว่าโตมันขายไปน้ำนะ
โอ้ พ่อเพิ่นที่ตั้งกระมังไว้ให้เล่นน้ำเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
คนนะครับยางคนครับ เป็นระเบียบเรียบร้อยแห้ง นะครับว่าง่ายๆคือพ่อก็ออกจากบ้านจากซ่องไปหาเหตุการณ์ในงานหลายสิบปี
ว่าเป็นเศร้า
ครับเป็น20 ปี
กว่าปีเศร้ากว่าปีละ
ครับบ้านนี้พอถึงจุดหนึ่งว่าง่ายๆคืออายุหลายขึ้นเนาะพ่อเนาะ
อายุหลายขึ้นแล้วลูก
ครับผมบ้านนี้ก็จังหวนขึ้นมาบ้าน
หวนขึ้นมาบ้าน
ครับโค้งเตาขึ้นมา
ครับผม
<laughs> เอาขอบคุณครับพ่อครับครับผมครับผม
เอาน้ำ แก้ห้อนแก้ห้อน
<laughs> บ้านนี้พ่อครับ
ครับผม
กลับมาบ้านจังไหนจังมาคือฮอดเกษตรผสมผสานพ่อคือบ่มาเฮ็ด
คือมันเป็นจังซี่ที่แรกคิดเฮ็ดอยู่แต่ใดอยู่แต่หาทุนบ่มี
อย่างอื่น ครับ
แต่พ่อก็พอดีมีขี้ดินอยู่ระยองหน่อยหนึ่ง พ่อก็เลยได้ขายในจุดนั้นมาได้เงินเป็นก้อนมากก็เลยมาข้าเจ้าก็ประกาศขายที่หม่องนี้ละ ให้พ่อว่าล้านกว่าบาท พ่อก็เลยตัดสินใจมาซื้อ
โอ้
สาเหตุมันนั่นล่ะพ่อขายที่ทั้งพุ่นได้เด้
ครับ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  ครับผม
คันบ่สั้นพ่อก็บ่มีเงินสิมาลงทุน <laughs> คันบ่ได้ขายที่ทั้งพุ่น
ครับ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 เอาพ่อมาไว้นี่ก่อนก็ได้ครับน้ำ ว่าง่ายก็คือจะน้ำพักน้ำแรงตอนเฮ็ดงานพ่อก็เก็บเงินไว้
ครับ
นะครับพอได้เงินเป็นก้อนก็เลยซื้อที่
คิดเกษตรอยู่แล้ว
ครับแต่ว่าใจนั้นมากอยู่แล้ว
คือ ใจนี่มักอยู่แล้วเกษตรนั่น้
โอ
แต่หามันบ่ทันมีทุนตะกี้
แต่ว่าเฮ็ดสวยงามแห้งเด้อครับนี่เด้อผสมผสาน กล้วยบักพร้าวเนาะพ่อเนาะ
ครับ
กล้วยบักพร้าวบ่อปลา
บ่อปลา
เลี้ยงเป็ด
เลี้ยงเป็ด
โอ้
สีเข่าสีน้ำน้ำไปสละ
ผมสังเกตเบิ่งว่าดินพ่อนี่เวลายางมันขึ้นหนุ่มๆครับ
โอ้ยพ่อแก็บใส่
ครับ
ลงสีพ่อมีขนนั่นอันจ้างให้เจ้าขนเห็นบ่เท่ทั้งหน้าไป
ครับแต่ว่าตอนแรกมาฮอดนี่ดินบ่ดีปานนี้บ่พ่อ
บ่หลากระดินถมเฮาธรรมดา
ดินดาก
เป็นดินหินแห่เฮานี่ละ
ครับแข็งแข็งแกนแกน
แต่ว่ามาบาดนี้มันนั่น พ่อเลยเอาแกบผสมประสานใส่น้ำเนี่ยจังเสีย
ครับ ว่าง่ายๆกับว่าอันพ่อมาซื้อลงสีอันนึงลงสีหน่อย
ครับ ลงสี
พอได้สีเขา
พ่อได้สีเขา
บานนี่แกบนี่ก็เอามาใส่อันสวนเจ้าของ
แกบเนี่ยมาใส่นี่แหละสวน
โอ้งามแฮงครับพี่น้องกล้วยเงินอีกแล้วได้นี่เนาะพ่อเนาะ กล้วยนี่ขายหวีจักบาทครับ
เงินได้ทุกมือ อันคันเอาเป็น อันบ่ท่านได้บ่มเนี่ยก็หวีละ15 บาท
ครับ
หวีหนึ่งอะนะ
ดิบๆ15 บาท
ครับคันสุกก็
ถ้าสุกแล้วนะครับ
แปะไอ้สุกแล้วก็20 บาทก็มี15 บาทก็มีแล้วแต่มันน้อยมันใหญ่
ครับ โอ้
นั่นละ
แสดงว่าอยู่นี่ก็สิ100 200เนาะพ่อเนาะ
อยู่นี่ก็สิคันแม่นโสว่าขายก็สิ100
ต้นนึง
กว่าบาท
ครับ
คันแม่นขายอยู่กับสวนเฮา
เบิ่งอันคุณพ่อเพิ่นจัดรูปแบบนะครับพี่น้องงามๆตรงกลางนี่เป็นอันต้นพะยุงเนาะพ่อเนาะ
อันนี้ต้นพะยุงนี่
ต้นพะยุงงามแห้ง
ต้นพะยุงบ่ทันได้พอปีได้โลกนี่
ครับ พะยุงคุณพ่อสิปลูกใกล้กันเลยกับบักอันละมุด
นี่ละมุด
มันสิบ่งามกันบ่ครับพ่อครับ
เดี๋ยวขันอย่างใดอย่างหนึ่งขันบ่นั่นแล้วพ่อสินี่ไปอีกอย่างหนึ่ง
ครับ จั
คือว่า
งสิจัดการ
จังสิจัดการคันต้นใดมันนี่พ่อก็สิทำลายออกจังสินะ
ครับแต่ตอนนี้
ให้มันใหญ่พ่อมันได้ใส่ประโยชน์น้ำแหน่เป็นฟืนเป็นตองก็ดีได้ไหมมันเนื้อแข็ง
อ๋อครับครับครับแต่ปลูกไว้ก่อน
ปลูกไว้ก่อน
โอ้ใส่แกบแล้วสะอาดแห้งนะครับพี่น้องครับสะอาดแห้ง มีต้นกล้วยมีแกบอันนี้ก็ข่าเพิ่นครับนี่หันมาทางนี้ก็บักพร้าวน้ำหอมบักพร้าว200ต้นเนาะพ่อเนาะ ต้นมะพร้าวพ่อเพิ่นสิปลูกไปผลเป็นขั้นแดนไว้ผลนะครับเด้อ
200ต้นได้อยู่หรอก น้ำสายพุ่นละ
นี่สวนผลไม้ป้าพ่อครับ
ไป
ทางนี้ก็บักชมพู่
ชมพู่มาชมพู่
ครับไม้ป่าก็ไม้ผลนี่ปลูกใกล้กันเลย แต่ว่าบ่เป็นหยังมันคนละระยะนะพ่อเนาะ
ไป ครับ
ไม้ผลมันก็สิสูงกว่านะครับเด้อ
ไม่ซุปนี่มันสูงกว่าอยู่แล้ว
ไม้ป่าเพิ่นก็สิสูงครับเป็น10 เมตร20 เมตรขึ้นไป
พูดแล้วล่ะจังซี่แล้วล่ะ
ครับ ไม้ผลนี่ก็สิประมาณ5 6 7 8 เมตร กล้วยพ่อเพิ่นบาดพุ่นนะครับ ลงโตแห้งเนาะพ่อเนาะ พ่อมาใส่เวลาอยู่จักปีครับนี่ปลูกสิ่งปลูกของนี่
สองคนตายายเด้
ครับ
ปลูกไปน้ำเรื่อยๆไหมลูก บ่คิดว่าปลูกให้มือเดียวแล้วฮะนะ
ครับ
คือที่แรกเอา กล้วยมาปลูกแล้วเพราะมันได้นองเสีย พ่อก็มาขยายออกไปน้ำเรื่อยๆบ่ได้ซื้อไผ
บ่แม่นว่าพ่อ บ่แม่นว่าปลูกเทื่อเดียวเต็มสวนอายะ
ครับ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 
โอ้ค่อยขยายไปเรื่อย
ขยายไปเรื่อยมือละ20 30 ต้น มันก็สิ
โอ้ ผมเห็นสวนพ่อนี่มีทุกอย่างเลย
เต็มไปเอง
อันนี้บักเสี้ยนทองหม่อนไข่อันนั้นบักเงาะเนาะพ่อเนาะ
ครับ
บักเงาะลงไปผลครับ7-8 ต้นนั่นกับบักซีดา มีต้นพะยุง ล่องแนมกลับไปเบิ่งนะครับพี่น้องพุ่นครับ ขวามือฝั่งทางนี้สิเป็นไม้ผลนะครับ ตรงกลางเข้ามาก็สิเป็น ไม้ป่าเนาะพ่อเนาะ
ไม่ปลาปน
พะยุงครับ มาทางนี้ก็สิเป็นกล้วยแล้วก็บักพร้าวครับ พ่อเพิ่นออกแบบดีแฮง พ่อครับ
ครับ
เคยไปเห็นอยู่ไสบ่ครับคือได้ออกแบบดีแท้ครับ
อัน พ่อบ่เคยดอกเว้าก็บ่เคยแต่ว่าพ่อเคยเบิ่งช่องของบ่าวนิวนี่ล่ะ
ครับ
เคยเบิ่งแต่ว่าเบิ่งของผู้นั้นบ่าวนิวไปถ่ายหันถ่ายหนีจังซี่นะพ่อก็เลยเอามาเก็บมาคิดตั้งแต่ก่อนสิมาลงนี่เด้ พ่อเบิ่งแต่พุ่นได้มาได้ปีกว่าๆมาก็เบิ่งจนเท่าซุมื้อล่ะพ่อเลยมาเบิ่งทีพ่อนี่ที่แรก พ่อตัดสินใจว่าเอ๊ะกูมาทำเกษตรรายได้กูบ่มีกูสิกินอีหยังก่อน พ่อคิดว่าเอาชนิดที่มันได้ผลเร็วก็คือพุ่นอะหน่อไม้กอไม้พูนทั้งเทิงพุ่น กอไผ่กิมซุ่งแม่ลูก
ครับ
พ่อก็เลยปลูกไผ่ไว้ก่อน มันก็เลยได้กินผล พอปลูกไผ่คิดใส่กล้วยบาดนี่กล้วยมันจะออกลูกทันทีได้แม่นบ่ล่ะ พ่อก็เอากล้วยลงเรื่อยๆปลูกไปนำมันก็เลยได้ผลแล้วก็ เอาบักพร้าวมาลง
โอ้ พ่อครับ
นั่นละ ครับ
บักเงาะนี่2 ปีบ่ครับ
เอากับปีกว่าคือกันหมดแล้วลูก
เอา พอดีล่ะผมปลูกบักเงาะบ่ใหญ่จักเทื่อผมปลูกปีนึงเนี่ยต้นหัวก็เพียงเขานึง
นี่แล้วล่ะ
คุณพ่อปลูกจังไดครับต้นคืองามบอกเทคนิคนะครับ
อันนี้พ่อก็ปลูกตะกี้มันก็ดินนี่เนาะบ่มีหยังได้ลูกพ่อใส่อัน ต้นกล้วยที่มันเป็นแล้วจังซี่นะเนี่ย
ครับ
เป็นแล้วบาดนี้พ่อเอาเครือมันหนี เอาต้นมาย่ำย่ำย่ำใส่นะย่ำใส่อ้อมไว้เลย แล้วก็เอาแกบมากบน้ำแล้วก็เปิดน้ำใส่บัดต้นกล้วยมันเน่าบาด มันก็สังเกตว่าดินมันนวมน้ำนวมน้ำได้ลูก นั่นแหละพ่อเฮ็ดจังซั่น
ครับ
ต้นพร้าวคือกันเห็นบ่พุ่น พ่อสิถมไว้คือกันล่ะต้นกล้วยต้นใดตัดเครือแล้วพ่อสิเอาต้นมันมาย่ำใส่ต้นโลด สาเหตุมัน
เอาต้นเพิ่นมาสาบใส่เงาต้นไม้
ครับผม
ก็เอาแกบมาเทใส่
เอาแกบมาเทใส่แมน
เนาะครับเนาะ ก็เปิดน้ำใส่
เปิดน้ำใส่
ให้เพิ่นย่อยสลาย
แมน
กลายเป็นปุ๋ยสุดยอดเลยครับพี่น้องจริงๆนี่ดินบ่ได้ดีแห้งเบิ่งนะครับมีแต่ก้อนหินโคโลเคเลอยู่พุ่นเนาะว่าเนาะ
ครับ
โอ้มาฮอดเริ่มขุดใหม่ๆนี่บักโจกสิบ่ดังแป้งๆบ่พ่อ
โอ้ยขุดบ่เข้าเลยแหละนาเนี่ย
ปานนั้นบ่ครับ
ครับนาแล้งขุดบ่เข้าเลย
ขุดบ่เข้าเลย แต่ปานนั้นพ่อก็ยังมีความพยายาม
<laughs>
สองคนตายายบ่ครับ
สองตายายพูนยายหดอันนั้นอยู่เนี่ยแต่ว่าคอยเฮ็ดไปน้ำเทื่อละน้อยเด้ล่ะลูกบ่ได้บึ้มเทื่อเดียวเด้
ครับ ครับผม ฮ้อนแดดก็เศร้าเมื่อย
ฮ้อนแดดก็เศร้าเมื่อยตะกี้มันยังบ่มีห่มให้เฮาเศร้าเด้ลูก
ครับ
แดนแดแดนแดคักๆเด้นี่ทุ่งนาเนาะ
ครับเอาพ่อย่ามพ่อเฮ็ดช่วงเวลาจักโมงครับ
ห่วย พ่อเคยฟังไอ้นักวิชาการเขาเจ้าว่าทำเกษตรนี่คันสิทำใจฮ้อนมันบ่ได้ดีว่าซั่น
ครับ
ก็มาคิดเบิ่งก็แม่นมันบ่ได้ดีคือหยังมันเมื่อยแล้ว
มันฮ้อนแดด
<laughs> มันฮ้อนแดด พ่อก็เลยทำไป มื้อละ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงไป เฮ็ดไปเรื่อยๆ
ครับตอนแดดว่าท่านออก
ตอนแดดตอนเช้าตอนแลงลมแดดลมลมตกไปจังซั่นล่ะค่อยเฮ็ดไปตาก็ยาย
โอ้สุดยอดเลยครับ เอาพ่อครับผมขออนุญาตถามนิดนึงปัจจุบันคุณพ่ออายุเท่าไหร่ครับ
อายุ70เต็ม
โอ้โห เบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องเด้ออายุ70เด้อพ่อยังแข็งแรงครับแข็งแรงปึงปังอยู่
อย่างเงี้ยว่าพ่อ
หลายๆคนนี่อายุ70นี่บ่ได้ปานนี้เด้อครับเด้อสิบอกให้นี่ครับ นี่ทางนี้เพิ่นงามแฮงครับพี่น้องจัดระบบระเบียบ โอ้น้ำคันแท้นี่ก็มีแต่อันนี้ เอาบ่อนี่มีหยังแน่ครับพ่อครับ
มีแต่ปลานิ่นนี่
ปลานิล
อันนี้บ่อปลานิ่นนี่
อันนั้นเด้ครับผมเห็นหอยอยู่ในถุงนะครับ
อันนั้นบักหอยตัว
หอยขมบ่พ่อ
หอยขม อันนี้พ่อก็เบิ่งใน YouTube ล่ะเฮ็ดน่ะคิดเฮ็ดน่ะนะ
ครับ
บ่ได้นี่ล่ะคู่บาคือใน YouTube ล่ะในผู้เขาเจ้าเฮ็ดเขาเจ้าถ่ายล้งใน YouTube ล่ะ
โอ ครับ เห็นคลิปใน YouTube
ครับ
ก็เลยเอามาเฮ็ดเอา
ก็ลองมาทดสอบเพิ่งเฮ็ดเลยนี่บ่ทันได้พอเดือนได้ลูกนี่หอยไว้นี่เต้า
ครับ โอ้ผมว่า ปลาพอสิหลายได้ผลครับมันบ่อน
หลาย
เนาะพ่อเนาะ
ปลาอันนิ่นนี่หลาย
ครับปูผักกันจองใส่
มันกินหมดลูก
โอ้บ่ครับ
โอ้ยตะกี้เต็มงามขึ้นยังนี่พักกันจอง
โอ้ โอ้แต่
สีไห้นี่แมนมัดพักกันจอง
แม่นบ่พ่อ
แมน
โอ้เพิ่นเนี่ยพ่อเพิ่นลอยขึ้นมาบักหลายหนึ่งครับ ปลานิลพ่อเนาะ
คันมีหัวอาหารนึงบึ้มรวดแล้วแต่ว่าหัวอาหารบ่ได้เอาลงมา
พ่อปล่อยได้นี่ประมาณจักโต
4,000 บ่
4,000 ตัว
ครับ
นี่บ่หอยขมเพิ่นนะครับพี่น้องในหันก็มีหอยสวนบ่ครับพ่อครับ
นั่นล่ะถุง มีส่วนพ่อปล่อยเอาแม่มันใส่อันละ10หน่วย
ครับ
แม่พันธุ์มัน
แม่พันธุ์ใส่อันถุงละ10 หน่วย
ถุงละ10หน่วย
แต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็ขยายแล้วเนาะครับเนาะ
เพราะหอยเนี่ยพอลงเท่าเดียวเลย
ครับ
ซื้อน้ำมัน ผู้ซอยจงเพิ่นละ
ครับแม่จงจิต
แม่จงกิดนั่นบ้านห้วยประโดน ซื้อมาจากโลล่ะบ่มัน
โอ้
6-7 โลพุ่นบ่
ขอบบ่อกับกล้วยกับคานะครับเด้อแต่ว่ามักแห้งที่นี่พ่อเพิ่นเอาแกบใส่รู้สึกว่ามันนุ่มเนาะพ่อเนาะ
นิ่มนุ่มนุ่มนี่เองที่แหละ
มันนุ่มครับ คาก็แตกหนอดีนะครับเดียดินก็ล้วนครับ นี่ย่างลงมานี่มีแต่ของกินทั้งนั้นเลยครับ อันนี้เลยครับพ่อครับ
อันนี้พ่อคิดว่าเลี้ยงหอยเชอรี่นี่
หอยเชอรี่
แต่ว่าเบิ้งหัวตะเลี้ยงไปเบิ้งลูกมันไปยังลูกมันกำคือมือเลย
ครับ อันนี้ก็เบิ่งมาจาก
ผู้ใดยุ่ใจ
YouTube บ่ครับ
เบิ้งมาจาก YouTube
<laughs> สุดยอดเลย
เบิ้งมาจาก
ว่า
YouTube
เขาแต่หลากหลายนะครับเด้อกุ้งมีบ่ครับพ่อ
บ่กุ้งนี่บ่ได้ปล่อยเลือดมาอาจสิรักมีอยู่ธรรมชาติมีบ่ได้ดอกเพราะว่ามีบ่ได้ป่าสิกิน
แต่ว่ามันสิมีอยู่แล้วล่ะครับเนาะพ่อเนาะ
อันนี้ป่าธรรมชาติได้ลองนี่
แม่นบ่ครับโอ้ตัวนี้ปลาธรรมชาติ
ป่าธรรมชาติพ่อบ่ได้ปล่อยตัวนี้
ครับผม
พ่อเอาหอยลง แต่ว่าซุ่มนี่ขึ้นไปบน
โอ้
3-4 ให้นี่ป่าพอลง
ครับ
ใหญ่แล้วได้จับขายเกือบ
ตอนแรกพ่อครับ ตอนแรกมาเริ่มต้นเฮ็ดตอนแรกปีแรกๆก็แป้นเอิดเติดดินก็ขุดยาก
วายเป็นไฮหน้าตัวลูกเนี่ยไฮหน้าอังสีเลย
ๆครับ เอาตอนนั้นพ่อรู้สึกจังไดครับ รู้สึกว่า ว้ามาเมื่อยตอนอายุหลายแท้พ่อรู้สึกบ่ครับ
มันบ่คิดในจุดนั้นจุดเมื่อยมันคิดมันซะเลยนะลูกคันว่าเกษตร
แม่นบ่พ่อ โอ
คันว่าเกษตรนี่คือ
้
ห่วย สิเอาหยังหนอกใจมันจะได้จักร้อยอย่างพุ่นเด้พ่อมันหักบ่ได้
แม่นบ่ครับ
คันได้ร้อยอย่างเนี่ยเพราะว่ามัน กินพอดีนี่พอแต่ละมื้อนี่กินแต่ละอย่างนี่มันก็สิบ่ได้คุ้มอยู่บ่ว่าซั่นเด้
ครับบ่ได้คิดเลยว่าโอ้ยมาเมื่อยตอนเฒ่าเลยเนาะ
บ่
บ่ได้คิดจังซั่นเลย
บ่คำท้อบ่
มีแต่ม่วนไปหน้า
มีแต่ม่วน
โอ้โห
พ่อก็บ่ได้ทุ่มแห้งเนาะ
สุดยอด
ก็อันพ่อก็
ครับ
ไปเรื่อยๆกับยายจังซั่นล่ะยายก็ไปนั่งหนซั่นก็เซามีแห้งในโตแล้วเนี่ย
ฝั่งนี้ก็มีบักม่วงนะครับ มีบักม่วงมีกล้วย นี่ก็สิพ่อมันสิปลูกข้าวไว้น้ำหล่องกล้วยแทบทุกต้นเลยนะครับแต่คนที่ไปหอดพุ่นเนาะพ่อเนาะ
พุ่นละมองยายนั่งอยู่พุ่นละ
ครับพุ่นยายนะยายกำลังนั่งปลูกอันต้น
บ่เล่าหดตัว
ยางนาครับ
ต้นยางนาเนี่ยพ่อเอาน้ำพุ่นละ
เอาระบบน้ำนี่ไผบ้างให้พ่อครับ
พ่อแหละจัดการเลย
พ่อเฮ็ดเองเลย
เฮ็ดเองหมด
ต่อท่อเอง
ต่อทอเองว่างผังเอง
ครับว่าง โอ้ ว่างผังแบบว่าอยู่จุดใดจุดใดว่างเองเลยเฮ็ดเองเลย
ว่าง จังซี่ล่ะคันเปิดขึ้นก็ไหลเด้นี่นั่น
ใช่พ่อ
น้ำ
เอาพ่อเฮ็ดแนวนี้บ่ครับ
เฮ็ดแนวนี้ล่ะบัดยามนั้นคันบ่เอานี่ก็ปิด
โอ้เวลาสิรดน้ำนี่พ่อก็เปิดฝาออก
เปิดฝาออก บ่ใส่ระบบฝักบัวมันนั่นหง
ครับ
เอาชนิดคันเปิดจังซี่เนี่ยมันสิหงกินจนอิ่มแล้วน่ะนะ
โอ้
เก็ดมือจังมาพ่อเพิ่นนั่น
ครับ
อันนี้ห่างจากระบบ น้ำอยู่ถังพุ่นประมาณ น้ำถังได้ลูกนี่
แม่นบ่พ่อ
เอาอันโซลาร์เซลล์ขึ้นถังไว้แล้วก็เปิดถัง
ครับ
ต่อลงมา
เวลาสิหดนี่ก็ย่างเปิดฝาไปเรื่อยๆเพิ่นก็สิฟงออกเรื่อยๆครับ
เปิดฝาไปเรื่อยๆออกจังซี่เลยล่ะแต่ละเงา
รู้สึกว่าหมองใดพ่อก็จะมาปิดฝาไว้
พ่อก็ปิดฝาไว้
โอ้ง่ายนะพ่อเนาะสะดวก โอ้วิธีการคุณพ่อสุดยอดแฮงครับ
แถวนี้ก็ปลูกละมุดเสริมไปน้ำ
ครับปลูกละมุด โอ้
ละมุดนี่เป็น
พุ่นครับคุณแม่สวัสดีครับ
ร้อยๆแล้วมั้ง
แม่ครับสวัสดีครับ โอ้ยแม่ยังได้ยินผมอยู่ผมอยู่ไกลนึง <laughs> เมื่อยบ่ครับแม่ครับ
<laughs>
ครับบ่เมื่อยนะครับนั่งเล่นไปนะครับเด้อไปพ่อครับเดี๋ยวย่างขึ้นไปข้างบนครับพ่อครับ
ไป
โซนก็สีสุดซ้ำนี่นะพ่อเนาะ
นั่นแหละสุดอันนี้ก็เป็นบ่อที่พ่อขุดเอาดินขึ้นถมเลย
ครับ ครับที่10 ไร่นะครับพี่น้องเด้อสิผมบ่เงินหยัง10 ไร่เฮ็ด2 คนครับเฮ็ด2 คนแล้วก็โอ้ บ่แม่นว่าสิเป็นหนุ่มเป็นหน่อยนะครับเด้อคุณพ่อเพิ่นแต่ว่า
<laughs>
เฮ็ดด้วยหัวใจลีเนาะพ่อเนาะ
เฮ็ดด้วยหัวใจแท้ๆเลย
เฮ็ดด้วยหัวใจเฮ็ดด้วยใจรักนะครับเด้อ
แต่พ่อก็ปลูกยางละบ่หลาย แต่พ่อเน้นยางกล้วยกับบักพร้าวกับละมุดกับหมากฝรั่งหมากสีดาเฮาเนี่ย
ครับ ครับผมเอาที่ผ่านมาได้ขายยังไงครับพ่อ
มันได้ขายมีหมากซิดามีคาเนี่ย
ครับ
คาพอทั้งส้น เฮือนที่ผ่านมาเห็นบ่เนี่ยพอปลูกเป็นเฮือนไว้บ่ทันได้แล้ว หลังอยู่เฮาอยู่ซ้ายมือเฮาฟังนี่จ้ะขัดมาแต่พุ่นอยู่ขวา
ครับ
นั่นล่ะมันสิมีโซนสวนบักพร้าวโอ้สวนกล้วยนี่คือกัน
คาบักซีดา
คานี่ได้ขายแล้วหมักซิดาก็ได้ขายแล้ว
กล้วยเด้อพ่อ
กล้วยนี่ขายทุกมื้อเดี๋ยวนี้ก็เอาออกซีเครือไปขายอยู่ถนนพุ่น บ่มสุกแล้วเด้เนี่ย
ครับมื้อนี้เอาออกสีเครือ
ซีเครือ
โอ้เครือ
ซีเครือก็สิประมาณ500เงินนี่ละ
500เงินบ่พ่อ
500เงิน
อันนี้ตีเอาต่ำๆ
ตีต่ำตีหวี15 บาท
ครับแสดงว่ามื้อนี้มีรายได้แล้ว500
มีละ
โอ้โห
500มีอยู่ 500
ทุกสิ่งทุกอย่างนี่เป็นไปตามแผนที่คุณพ่อวางไว้บ่ครับ
ว่างเป็น
เป็นเลยเนาะพ่อเนาะ
เดี๋ยวนี้เริ่มเป็น มันมา เริ่มเข้ามาในช่วงปีนี้ละ รายได้บ่จำกัดแต่ว่าพื้นฐานนี่อยู่500
ครับ
แต่นอกนั้นมันหลายกว่านี้ได้บัดนี้
โอ้เอาง่ายๆนี่ขั้นต่ำนี่500
พ่อสิ ขันต่ำนี่500อยู่ลูกว่าความเป็นจริงเนี่ย
โอ้
เพราะว่ามันได้น้ำมันนี่ละเดียวเนี่ย
ผมเสืออยู่ครับเพราะว่านี่ผมเนี่ยมานี่ก็กล้วยครับพี่น้องนี่ย่างไปนี่อีกประมาณ
เงินนักเนี่ย
3-4 เมตรนี่ก็กล้วยนะพ่อเนาะ
แมน
นี่ครับมาต้นนี้นี่ก็กล้วยอีกแล้ว
กล้วยนี่
ครับ
ให้ว่า3 เม็ดนี่กล้วย3เม็ดนี่กล้วยเลยนะ
ครับ โอ้พ่อสิบ่500ต้นอยู่บ่กล้วยพ่อ
ห้วยหลายกว่านั้นตัวลูก
หลายกว่านั้นนั่นพ่อเนาะ
แมน
บักหลายอย่างเนี้ยครับนี่พี่น้อง ลองเบิ่งเด้อครับกล้วยประมาณจัก ห่วยเกือบ1,000ต้นนี่ มือนึงนี่ออกหาเครือนี่ถือว่าน้อยเนาะพ่อเนาะ
น้อย
เป็นหยังสิบ่ได้มือละ500เนาะพ่อเนาะ
แมน
โอ้สุดยอดเลยนะครับเด้อ นี่เกิดจากการถ้าสิบอกว่าเกิดจากการวางแผนมาอย่างดี ถือบ่ครับพ่อ
อันนี้คิดถือวางแผนพ่อวางแผน
ถูกต้องเลย คือคุณพ่อวางแผนนี่ตั้งแต่ว่าท่านได้ลงมือเฮ็ดตั้งแต่เบิ่ง YouTube นั่นก็คิดไว้ล่วงหน้าแล้ว
คิดแล้ว
ว่าสิเฮ็ดประมาณนี้จังซี่
ที่
โอ้
อยากหดส้นนี่พ่อกับ เฮ็ดว่าวน้อยไว้
ครับ
แล้วก็ปล่อยเลย
ปล่อยกันให้เพิ่นไหลซะนี่ละเงา
บ่ต้องไปฮะ ไว้ปาน
เอาบักพร้าว ครับ
น้ำอยู่ในหน้าผุนแล้ว
ครับผม แกบนี่เพิ่นก็สิซอยรักษาความชุ่มชื้นเนาะพ่อเนาะ
<laughs> แมน
โอ้
พ่อเนาก็เป็นอาหารของพืชต่อไปอีกแล้ว
ครับผมเฮ็ดดีแฮง ฟังนี่ก็เป็นบ่อ น้ำที่มาหดสวนนี่เป็นน้ำบาดาลหรือน้ำบ่อนี่พ่อ
มันเป็นน้ำบาดาลลูก
โอ้พ่อเจาะบาดาลพร้อม
จอบาดาล
ครับแหล่งน้ำหลักคือน้ำบาดาล
แรงน้ำคือบาดาล
ก็ใส่โซลาร์เซลล์สูบเนาะพ่อเนาะ
ใส่โซลาร์เซลล์แต่ก่อนพ่อใส่เสมิดไฟฟ้าละ
ครับ ครับผม
แต่มันเลยมาแย่งกันกับอันลงสี
ครับ
คันได้สีเขามันไม่ได้ใส่น้ำบาดเนี่ย
โอ้ ก็เลยใส่โซลาร์เซลล์เลย
บาดเนี่ยสวนเนี่ยพ่อเอาโซลาร์เซลล์เลย
ครับผม
ไฟฟ้าเนี่ยพ่อใส่ลงสีเนี่ย
สุดยอดเลย อันนั้นเป็นอันสวนไผ่คุณพ่อที่พ่อเพิ่นมาปลูกไผ่กิมซุง
อัน ดอกกระเจียวเด้อพ่อได้ขายปีนึงบ่แม่นหน่อยเด้
โอ้นี่บ่พ่อ
แม่นหมดเลยเนี่ยพุ่นล่ะทั้งฟังพุ่นล่ะ
ดอก กระเจียวนี่พ่อปลูกไว้ในป่ากล้วยเลย
ปลูกไว้น้ำนี่เลย
โอ้โห
3-4 ไร่ได้อยู่ดอกกระเจียวนี่
ครับครับครับ
เพี่ยแม่นเบิดเดี๋ยวนี้นานี่เพิ่นตาย
ทางนี้มีแต่เงินนะพ่อเนาะ
นี่ส้นนี่
มีแต่เงินนะครับนี่ครับ ปลาคาครับดอก
นี่ปลาคานี่ขึ้นไปฮอดพุ่นเลยล่ะพุ่นบาน
ครับ
ประมาณไร่กว่านี่
คาดอกกระเจียวบักพร้าว โอ้
หน้าฝนเดือน5เดือนเมษาถ้าเบิ่งหยังเพิ่นสิ ออกมานี่
ครับ
โอ้ยเขาทาอยู่โลก
ครับ เอาพ่อครับสรุป
ครับ
ชีวิต การเฮ็ดเกษตรของพ่อนี่เป็นไงครับบอกให้พี่น้องฟังหน่อย
การเฮ็ดเกษตรนี่มันก็คือว่ามันอยู่กับ ความตั้งใจกับขยันนำเด้อ
ครับ
ตั้งใจว่าสิเฮ็ดด้วยใจรักแล้วมันก็ย่อมสิสำเร็จทุกแนวล่ะคนเฮาคันสมมุติว่าตัดสินใจสิเฮ็ดอีหลีคันเฮ็ดเล่นๆหัวๆก็คือคำว่าเล่นๆหัวๆล่ะ อันนี้เฮาเฮ็ดอีหลีเฮ็ดหวังกินหวังให้ลูกให้หลานได้กินอิ่ม บ่ให้นี่ให้พี่ให้น้องได้กินน้ำคือกัน แต่มันก็ได้อีหลีบาดนี่ ที่พ่อเฮ็ดเนี่ย เฮ็ดสองตายาย สองตายายคักเนี่ยปลูก จังมือนี่อาจสิปลูกอยู่สองมือได้นี่ กล้วยเนี่ย
ครับ
ประมาณงานหนึ่งนี่ อาจสิปลูกอยู่สองมือ
แต่ก็บ่ได้เร่ง
บ่
ครับผมค่อยๆเฮ็ดไปตามกำลัง
เฮ็ด เดี๋ยวนี้ก็ยังสิได้ปลูกอีนี่นะเห็นบ่ที่พ่อเฮ็ดเป็นแปลนไว้ จักพ่อสิเฮ็ดอีหยังอีกได้หั่นก็ได้ยังบ่ทันได้มีแผน
ครับ เกษตรผสมผสานสองตายาย10
นี่อยู่
ไร่
แม่น
มีรายได้ทุกวันนะพ่อเนาะ
ทุกวันทุกวันทุกวันเดี๋ยว
มีความสุขบ่ครับพ่อครับ
มันก็สุดอยู่กับนี่แล้วกัน <laughs> เฮานี่เนาะ มีความสุขอยู่กับลูกกับหลาน บ่เพิ่นเงินทองเนี่ยมันก็ จำเป็นในชีวิตอยู่แต่ว่าเฮาก็บ่เน้นมันเฮาเน้นในสิ่งที่ว่าผลที่เฮาเฮ็ดลงไปนี่มันได้มันก็มีความสุขแล้วล่ะนั่น เงินทองมันก็สิเข้ามาของมันเองคือจังซุมื้อนี่ล่ะ ก็ย่องจากว่าเฮาเฮ็ดแนวที่ว่าคนกินแม่นบ่ล่ะ
อืม
กินมื้อนี้มื้ออื่นก็หิวคือเก่าเด้คนนี่คันได้กินนี่
อืม ครับ
แต่พ่อเน้นในที่ว่าสิ่งที่ปลูกลงแล้วบ่ได้ปลูกอีกง่ายนะพ่อบ่ปลูกแบบว่าพืชล้มลุก คันพืชล้มลุกพ่อเฮ็ดบ่ไหว จังซี่ล่ะพ่อปลูกกล้วยแล้วพ่อก็ปลูกไปเลย บ่ได้ไปงมมันเองมันเกิดมาก็ถ่ายกินมันเนี่ยเพียงแต่หาฝุ่นหาปุ๋ยมาใส่ให้มันเท่านั้น
ครับ ถ้าปลูกมันเนี่ยต้องปลูกทุกปี
กับเอาน้ำให้ ปลูกทุกปีปลูกอ้อยก็ปลูกทุกปีมันบ่ไหว
อ่า
ปลูกแล้วยังไปตัดอีกอยู่อันนี้คือตัดนี่หมายถึงว่าได้ประโยชน์ได้ลูกแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ค่าเนี่ยคันเฮาขุดก็ได้เลยได้เงิน <laughs> นี่ล่ะ
ค่าพ่อขายโลจักบาทครับ
ขายเป็นต้น
ครับ
14ต้นต่อ10 บาท
โอ้
14 นอไหมลูก
ครับ14 นอ
นาแรงมันก็ธรรมดา
นออ่อน
หนออ่อนมันแม่นั่นเนี่ยจังจะ
ครับครับครับพ่อขุดเองบ่ครับ
ย้ายแล้วเรามาแคะนางแคะไป
เอ้ย
เรื่อยๆอันนี้ปลาพันธุ์มันตัวนี้
ขยันสุดยอดเลย ครับ
ขยายเต็มอยู่เดี๋ยวนี้ก็เอาจากนี้ละ
เอาถือเ
เอามาปลูกหน่อยๆซ้ำนี่
ป็นตัวอย่างเป็นต้นแบบที่ดีนะครับพี่น้องเด้อไผ
บ้านนี้ก็เลยขยายเอา
อยากมาเบิ่งน้ำพ่อก็มาได้นะพ่อเนาะ
ได้
ครับบ้าน
หัวฝาย
หัวฝายตำบลบ้านจันทร์
ตำบลบ้านจันทร์
ครับ
อำเภอบันดุง
ครับผมจังหวัดอุดรธานี
ครับ
ขอเบอร์โทรศัพท์หน่อยครับพ่อครับ
098
ครับผม
320
ครับ
6678
ครับคุณพ่อวิไล
มีลิแวง
ครับพ่อวิไลมีรีแวงนะครับเอาโอเควันนี้ขอบคุณครับพ่อครับ
ครับครับครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณ
ขอบคุณคุณพ่อวิไลมีลิแวงนะครับเด้อที่เป็นตัวอย่างให้ที่ดีมากให้กับลูกหลานครับ
ครับครับครับ
เกษตรกรยุคใหม่เฮ็ดเอาครับคุณพ่อเพิ่นอายุ70เพิ่นก็ยังสามารถมีรายได้ทุกมื้อได้ เฮ็ดได้แล้วก็มีความสุขได้นะครับขอบคุณพี่น้องนำครับที่ติดตามรับชมรายการเดี๋ยวคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ